เริ่มเข้าวัยหนุ่มตลอดถึงปัจจุบัน แต่ไม่เคยก่อความเดือดร้อนให้ใคร เมื่อเมาหนักก็นอนอยู่บ้าน เมื่อส่างเมาก็ ไปหาดื่มต่อทั้งวัน เป็นเช่นนี้ตลอดมา ก็ยังมีความดีอยู่บ้าง ถึงจะเมาหนักขนาดไหน เมื่อเจอพระสงฆ์ นายจันสีบัวจันทร์ ก็ยังยกมือ ไหว้พระสงฆ์นี่คือความดีของท่านนะครับ ทำ ด้านการเจ็บป่วย เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ประมาณเวลา 7 นาฬิกา ก็เดินไปร้านค้าเพื่อไปซื้อของ มาทำกับข้าว ซื้อน้ำมันพืชและไข่ได้มา2 อย่าง แล้วก็กลับมาถึงครึ่งทาง เกิดอาการหน้ามืดหายใจลำบากเดินไม่ไหว ปวดแสบปวดร้อน ใช้วิธีคลาน มาถึงหน้าบ้านของคุณพ่อไทย พอมาถึงกอกล้วย ตรงที่คุณแม่ ยานเคยเผาถ่าน ก็ล้มลงหงายท้องอยู่ แม่ยานได้ยินเสียง ร้องก็เลยรีบออกมาดู ถามว่าลุงเป็นอะไร ลุงในขณะนั้นนาย คุณพ่อจันสี ยังไม่ หมดสติ ก็เลยบอกแม่ยานว่าตักน้ำมาให้หน่อย ถามว่าตักน้ำมาทำอะไร ตักน้ำมาให้หนึ่งขัน นึกว่าจะดื่มแต่ไม่ดื่ม จึงบอกให้เทลงใส่ขาเพราะปวดแสบปวดร้อนไปหมดทั้งตัว ด้วยอาการที่นอนหงายอยู่ หลังจากนั้นก็ได้เรียกให้คนช่วย นำส่งโรงพยาบาล ศรีรัตนะและทางโรงพยาบาลศรีรัตนะ ส่งต่อทันทีไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เข้าห้อง ICU เป็นเวลา3 คืน เมื่อเวลา 03:30 น.ทางคุณหมอ โรงพยาบาลได้โทรบอกญาติว่า นายจันสีกรรมกรนายจันสีบัวจันทร์ มันออกเรื่อยๆ ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการอันสงบในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ญาติจึงนำศพนายของคุณพ่อจันสีบัวจันทร์กลับมาเพื่อบำเพ็ญกุศลที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 3 ตำบลศรีโนนงาม เป็นเวลา 3 คืน หลังจาก การจากไปครั้งนี้ อายุได้ 72 ปี ครับลำดับต่อไปนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดได้ยืนไว้อาลัยให้กับผู้วายชนเป็นเวลา1 นาทีสำหรับท่านที่นั่งอยู่ในศาลาบำเพ็ญบุญไม่ต้องยืนนะครับนั่ง อุทิศส่วนกุศลให้ครับ